ตอนนี้พวกเรา <laughs> พวกเราเริ่มเริ่มเล่นนอกเกมนะฮะพวกเรานะ ไม่เป็นไรฮะกีฬาฮะกีฬาฮะเชียร์เพื่อความมันนะครับ โอ้ยโอ้ย จะบ้าเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เขา เมสซี่มาร์กเองหรือเปล่าครับ ล้มครับ ตอนนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วครับผม บีม พบแย่ไว้ โอ้โห ห่างไกลห่างไกลใช้ได้ครับ ตอนนี้จริงๆพี่เวียนี่เมื่อกี้โดนอัดหน้าไปเลือดไหลนองฮะ แต่ยังได้อยู่ครับ ตาเว้ยเว้ยจะเรียกยังกันลูกลา เอาละครับพักนานไปหน่อยฮะอีกแล้วครับกว่าจะสตาร์ทเครื่องน่าจะเป็นครึ่งหลังนะฮะ ทีมป้องกันไว้ นี่เราเพิ่งไปเจอกันมานะครับโอ้โห ไม่รู้สึกว่านี่เราเคยแพ้เขามาก่อน นะตัวเล็กไม่เล็กธรรมดานะครับเนี่ย ไปแล้วฮะเอามาหลอกเรานะฮะนี่คิดว่าตัวเล็กนะฮะ เตะยาวตั้นไปหาตั้นตั้นเกี่ยวบอลไว้ตาไวมากไปหาอาชิอาชิเอาบอลไม่ไหวนะครับหลุดไปที่ทางประสาทโอ้ยพบอัดเข้าไป อีกนิดนึงฮะขอแรงขึ้นอีกนิดนึงเจอตั้น โดนหลังคาตลอดพบโอ้โห บอลกระชอกออกไป พบเกี่ยวไป การเคลียร์บอลของพบนั้นบางทีก็น่าหมั่นไส้นะฮะ หาพบครับ พบไปหาใครด้านในโอ้โหเอชิ เกือบไปครับ น่าจะโดนพี่ตั้นพี่ตั้นเกี่ยวบอลสูงสูงออกไป พบมองเห็นแล้วจะส่งให้อาชิแต่ไม่ไหวนะครับ ไม่ผ่านครั้งครับโอ้โหยังแมงป่องเกือบไป วิ่งแข่งกันมาแล้วฮะ พี่เวฟเอาไปได้ชิลูก ชิไปหาตาตามาหาบีม บีมไปยาวหาพบพบแย่ไปหาชิอีกแล้วแต่ว่าชิไม่ไปไหน มาหาที่ตาตามาบีม บีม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 อย่าไปใกล้ขอร้องครับไปแล้วฮะ พบสู้ฮะโอ้โห ความน่ากลัวของเลดี้ก็คือขาและหัวนี่แหละครับ อ่า บีมอยู่ใกล้ๆนะครับบีมอยู่ใกล้ๆนะครับ อาชิ สะบัดไปทางฝั่งนู้นนะครับ พี่ภพเริ่มมีเสียงแล้วฮะ ยาว เวีย โอ้โห มันหยอดลงไปสวยจริงๆ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ไม่เป็นไรฮะ เบาๆเบาๆเบาๆครึ่งแรกอยู่เลยครับไรเอาใหม่ตบมือหน่อย พี่ภพครับ ไปครับ ขอคืนได้เลยฮะ หนักหน่วงครับไม่เป็นไร ขึ้นหน้าไป ยาวๆหาพี่ภพพี่ภพโอ้โหไม่ทันกันนะ ภพเล่นบอลง่ายนิดนึงจะดีนะคะภพครับ ไปที่ภพภพเบียดบอลได้ไปหาพี่ตั้นพี่ตั้นมาที่บีมบีมไปทางไหนดี บีมบีมดันบอลไว้บีมใจเย็นๆลูกบีมมาเลยเชียว อือหือ ทักษะเขาดีทักษะเขาดี ไล่ละฮะต้องไล่ละฮะนาทีนี้แมตช์สุดท้ายละฮะ ทุกคนสุดหมดนะคะโอ้โหตัวเล็กโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดยอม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 ต้องยอมต้องยอม เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ ไปละตั้นตั้นตั้น ตั้น ตั้นองค์ลงแล้วนะฮะตั้นตั้นไม่ยอมแล้วฮะพบก็อย่ายอมนะครับวิ่งไปครับลูกวิ่งไป มันยังไม่หมดเวลาฮะ อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เขา เมสซี่มาเองหรือเปล่าครับ ล้มครับล้มครับ โอมเบาได้เบานะลูกโอม เอาละครับดูซิว่าเราจะตามคืนได้ไหมโอ้โหสวยจริงสวยจริง ตาตาไล่ ตัวเล็กแต่ว่าใจไม่เล็กเลยนะครับทำภาษานะฮะแต่ละคน น่ากลัว ไปพบอย่างพบอย่างงึกงักครับผม โอ้โห หมดเวลาครับ ไม่เป็นไรยังได้อยู่ลูก ไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อย ตั้งตัวใหม่ค่ะ เวลายังไม่หมดก็คือยังไม่แพ้นะคะ สู้ไปฮะ ฝ่ายพบไป อย่าให้เขาได้อีกก็พอนะคะ แต่ทักษะเขาดีจริงๆ อืม อืม นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว ไม่ไหวจริง พบ พบ ยี่ อือหืออือหืออือหือผ่านไปกี่คน โอ้โหโอ้โหใจเย็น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 นะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห อ่าไปพบไป เบบได้ไปพบไปข้างหน้า เยงเยง อีกเหลืองครับ อีกเหลืองครับเอ ใส่เลย ง่ายไปเข้าใจเลย ถ้าแพ้ก็เข้าใจได้ มันยากจริงๆคือป้องกันก็ดีเกมบุกก็ดีฮะทักษะส่วนตัวก็ดีอีก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเราจะแพ้คือเราก็เก็บไว้ไป แก้ไข ปัญหานี้ของเราเองนะฮะ ดานี้ครับ ไปยาวๆโอ้โห ให้เขาให้เขาต้องให้เขา เราไปว่าเขาไม่ได้นะคะคนชนะทำอะไรก็คือนะคะตอนนี้ แล้วเด็กๆนี่คือเล่นบอลแบบ ธรรมชาติมากนะคะไม่มีความกดดันอะไรทั้งนั้น ว้าวเจ เดซาเดละฮะไม่ต้องให้ฉันตัวขอแค่นั้น โอเคครับ
เบียร์นะครับแจกหนึ่งตัวนะครับครับติดต่อได้ที่น้องๆขวดเบียร์ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
อืม ตา โอ้โห เป็นตัวเล็กที่แบบคล่องโคตรเลยฮะ โคตรจะคล่อง เคนโด ไป <laughs> เขากินอะไรกันมาเหรอคะฮะลูกเพื่อนเรากินอะไรมาเขาคึกมากเลย เพื่อนเพื่อนเราคึกใช่ไหมครับ โอ้มันเยี่ยมจริงๆจอร์จ อ่าฮะพี่ภพลงไปแล้วฮะพระเอกของแม่ฮะยังไม่ได้เลยนะคะพระเอกของแม่แมตช์นี้ ไปละ เขาเล่นล่าเริงมากเลยนะครับ หนึ่งกองฮะ อ่ะ ค่อยๆลูกใจเย็นๆ พบเรียกเวฟนะครับ พี่ภพเรียกเวฟ ยังมีความมาได้อีกลูกนะโว้ย ยิงเลยเชยิงยิง โอ้ย โอ้ย จะบ้าเหรอ อ่ะยอมเหอะยอมยอมอ่ะยอมแล้วนะเขายอมแล้ว เขาไม่เอาแล้วก็ได้ เลิกเล่นกับเพื่อนแล้วนะครับโกรธเพื่อนเพื่อนเล่นเก่งเกินไปเราไม่เล่นกับเพื่อนแล้วเราเลิกแล้ว เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ตอนนี้พวกเรา <laughs> พวกเราเริ่มเริ่มเล่นนอกเกมนะฮะพวกเรานะ ไม่เป็นไรฮะกีฬาฮะกีฬาฮะเชียร์เพื่อความมันนะครับ ครั้งที่แล้วก็แพ้เขานี่แหละครับ
เดี๋ยวรอมอบรางวัลเลยนะโปรที่นะครับแล้วก็ทีมย่านะ
เอาเลยเว็บโอ้โห อ่ายอมยอมยอมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเก่งจริงเขาเก่งจริงยอมเขายอมเขา เอาใหม่ฮะสู้กันใหม่ฮะเดี๋ยวสู้กันใหม่ฮะ เก่งมากเก่งมาก โอเคมันดีแล้วฮะแล้วเด็กๆก็มีความสุขนะคะไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเพราะเพื่อนเก่งจริง ครับผม ก็ แก้ไขกันในครั้งต่อไปครับ ดีแล้วดีแล้วไม่เคยดีแล้ว
สี่ทีม
เบื้องหลังนะฮะแต่วันนี้ไม่เคยเสียใจครับเพราะว่าก็ เล่นเต็มที่แล้วครับแต่เขาเก่งจริง นะครับเนาะเขาเก่งจริงนะครับเนาะ เอา เจ้าคือบอกจังซั่นมันเขาบ่เก่งจริงเขาคือในชนะเจ้าเหรอรองแชมป์ครับครั้งที่แล้วก็รองแชมป์แพ้เขานี่แหละครับ
วันนี้ไม่เป็นไร ทุกคนชนะใจแล้ว ขอแค่แบบเนี้ยกัดฟันสู้ช่วยกันแค่นี้เอง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเอาเร็ว ไม่ได้โทษใครนะวันนี้นะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับโค้ช <laughs> Thank you teacher ล่าเริงล่าเริงเป็นการพ่ายแพ้ที่ล่าเริง